ส่วนช่วงนี้ค่ะไปกันเทมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลากันบ้างค่ะเขาเปิดงานวิชาการ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อคลังปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืนค่ะ เทหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ช่วงโชติพันธุเวช นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเป็นประธานเปิดงาน มรยวิชาการ หกสิบหก ภายใต้หัวข้อคลังปัญญาเพื่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สิริชัยนามบุรี รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษา และก็หน่วยงานเครือข่ายวิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเข้าร่วม มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะคะ ก็เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น มุ่งเน้นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพด้วยกระบวนการทางการศึกษา การบูรณาการศาสตร์สากล และก็ภูมิปัญญาท้องถิ่น จึงมีบทบาทสำคัญในการชี้นำความต้องการของท้องถิ่น ช่วยพัฒนาองค์ความรู้ให้บริการทางวิชาการแก่สังคม ส่งเสริมสืบสานศิลปวัฒนธรรม เสริมสร้างคลังปัญญาแห่งชายแดนใต้เพื่อเป็นพลังปัญญาของแผ่นดินค่ะ
ซึ่งกิจกรรมภายในงานค่ะก็ประกอบไปด้วยนิทรรศการในหลวงรัชกาลที่เก้าพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยและก็โครงการตามพระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนิทรรศการหอประวัติมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลางานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานการแข่งขันด้านวิชาการกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมกิจกรรม วาย อาร์ ยู Got Talent อาหารจานเด็ดร้านอาหารและก็สินค้าโอท็อปแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายนะคะทางนี้ก็เพื่อมุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนค่ะได้แสดงศักยภาพและก็ผลงานของหน่วยงานที่จะมุ่งสู่การพัฒนาคลังปัญญาหรือว่าองค์ความรู้ท้องถิ่นของจังหวัดชายแดนภาคใต้ไปสู่มาตรฐานสากลค่ะ